สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้ถึงคิวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมาอ่านให้ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภ แล้วแต่พี่ไพ่จะบอก แล้วแต่พี่ไพ่จะเตือน แล้วแต่พี่ไพ่จะ เห็นว่าตอนนี้ดวงของคุณเป็นยังไงให้ช่วยบอกออกมาด้วยนะคะ การงานการเงินความรักมีสิ่งใดที่กำลังจะเกิดกับราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เราขออธิษฐานให้อ่านได้ทั้ง คนที่เกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เลยนะคะมา ดูกัน ใบแรก Four of Cup ช่วงนี้คุณเบื่อเหนื่อยเซ็งอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆอยากใช้สมาธิอยากใช้สติหรือแบบมีใครมาหยิบยื่นอะไรให้คุณก็ยังไม่อยากรับนะคุณอยากอยากอยู่เฉยๆอ่ะเอออยากอยู่เฉยๆคุณ ยังอยากใช้ความคิดเหมือนคุณมีความคิดอะไรอยู่ในในหัวอยากอยากทำอยากคิดอยู่นิ่งๆคนเดียวก่อนในช่วงนี้เนาะหรือไม่คุณก็อาจจะเบื่ออะไร รอบข้างอะไรประมาณเนี้ย อืม Nine of Pentacles เหมือนช่วงนี้คุณกำลัง กำลังจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง กำลังคิดวางแผน อาจจะเป็นในเรื่องธุรกิจการลงทุนการลง ลงมือทำการที่จะต้องใช้เงินทำอะไรเนี่ยคุณเหมือนแบบอยากไปศึกษาอยากไปเรียนรู้อยากไป อยากมีข้อมูลอ่ะเนี่ยข้อมูลที่คุณอยากรู้ในเรื่องของการเงินมันกำลังจะเข้ามานะ เงินมันกำลังจะเข้ามาแต่มันกำลังจะเข้ามาอย่างช้าๆช่วงนี้ อืม ทำอะไร มันเป็นมันให้มันเป็นลักษณะของความอยากให้เรารอบคอบละเอียดมองการไกลเออประมาณนั้นนะหรือไม่คุณก็อาจจะเจอเจอกับกับคนประมาณเนี้ยเป็นคนที่ รอบคอบเป็นคนที่ ซื่อสัตย์อดทน อืม คือถ้าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้คิดให้ละเอียดให้รอบคอบเนี่ยเหมือนเนี่ยคุณใช้ความคิดอยู่ เนาะ เงิน ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนาะเงินมีนะเงินมันมีอ่ะมันมีเข้ามา ไหลเข้าไหลออกเข้ามาแล้วก็ออกไปประมาณนั้นเนาะชีวิตโดยทั่วไปถ้าไพ่ใบนี้มันจะแบบราบเรียบไม่ค่อยมีอะไรนิ่งๆเออนิ่งๆซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าคนเนี้ย Nine of Pentacles เขาเป็นลักษณะคนที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้เป็นคนที่รอบละเอียดรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะ มาดูกันหรือไม่ช่วงนี้เขาอาจจะให้คุณ มีความละเอียดรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินก็เป็นได้นะ Four of Cup มา เอ๊ะ อะไรเนี่ย Five of Cup ไม่ใช่ Four of Cup Four of Cup อยู่นี่ อันนี้ Five of Cup อืม เรื่องที่คุณคิดอยู่มันจะเป็นในเรื่องของความรักหรือเปล่านะ ความรักที่มันพังทลาย รักที่มันล้มไปแล้ว รักที่มันไม่ได้ดั่งใจ ความรักที่ผิดหวัง คุณเหมือนแบบยังยืนไว้อะไรอยู่ให้กับเรื่องเดิม ความรักเดิม คนเดิมที่เขาจากไปแล้วอย่างเงี้ย เออ รักที่มันไม่สมหวังเงี้ย จริงๆแล้วมันมีสองถ้วยตั้งอยู่นะ ในอันนี้เหมือนกัน อันนี้มันก็มีหนึ่งถ้วยที่คนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แต่คุณไม่สนใจ อันนี้มันก็มีอีกสองถ้วยที่เป็นเป็นแบบที่สิ่งดีๆที่อยู่รอบข้างคุณแต่คุณไม่มอง คุณไม่หันหลังกลับมามอง คุณยัง อะไรอาวรณ์อยู่กับสิ่งเดิมที่มันล้มไปแล้ว ที่มันพังไปแล้วเนี่ย อืม คิดมากเรื่องอะไร เรื่องความรักเหรอ คิดมากเรื่องความรักอยู่หรือเปล่านะ ดูกันต่อนะคะ ราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ Eight of Pentacles คุณกำลังจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามา เงิน อาจจะมาจากสิ่งที่คุณคิด อาจจะมาจากโชคลาภ มันเป็นเงินเหรียญ มันเป็นไพ่เหรียญก้อนใหญ่เลยอ่ะ คุณกำลังจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินนะคะ เงินกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เนี่ย เลิกคิดน้อยน้อยใจได้แล้ว มาคิดเรื่องเงินดีกว่า เพราะเงินมันกำลังจะเข้ามา เนี่ย เอื้อมมือไปหยิบเงิน เงินเขา มันเหมือนแบบ อืม จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานเงินก้อนใหญ่มาให้คุณเนาะ เลิกเศร้า แล้วเอื้อมมือมาหยิบเงินตรงนี้ไปซะ <laughs> ก้อนใหญ่ด้วยคุณกำลังจะได้ กำลังจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ คิดหวังเรื่องใดไว้ เงินกำลังจะเข้ามา หืม คิดเอาไว้จริงๆด้วย คุณคิดเอาไว้เนี่ย Seven of Cups มันจะเป็นในเรื่องของการคิดจินตนาการมโน เป็นการเหมือนใช้กฎของแรงดึงดูดนะคิดหวังอยากได้สิ่งไหน สิ่งนั้นกำลังจะเข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน กฎของแรงดึงดูดเขาบอกว่าให้คุณคิดว่าคุณได้ในสิ่งนั้นแล้ว ถ้าคุณคิดอยากจะมีเงินก้อนใหญ่ ให้คุณคิดว่าเงินก้อนที่เราอยากได้ มันอยู่ในกระเป๋าฉันแล้ว ฉันมีความสุขจังเลยกับการมีเงินก้อนนี้นะ กฎของแรงดึงดูดมันจะเป็นประมาณนี้ เพราะว่า ความคิดมันเกี่ยวกับสมองเนาะ สมองมันแยกไม่ออกว่าอันไหนคือเรื่องจริง อันไหนคือเรื่องเท็จ อันไหนคือความคิด เออ อันไหนคือเงินที่เราจับต้องอยู่จริงๆ หรือเงินที่อยู่ในความคิดเนี่ย คือถ้าเราคิดดีคิดบวก คิดในสิ่งที่ดีๆที่เราอยากได้เนี่ย สมองมันก็จะนำพาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆเข้ามาแล้ว มันก็จะจูนเอาสิ่งดีๆนั้นน่ะเข้ามาในชีวิตของเราด้วยนะคะ เนาะ คิดดีคิดบวกเอาไว้คิดถึงเงินก้อนใหญ่เข้าไว้เงินกำลังจะมา หรือไม่ช่วงนี้คุณก็อาจจะเป็นช่วงของการที่ใช้ ความคิดเยอะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ความคิดการออกแบบการใช้จินตนาการเยอะก็เป็นไปได้นะคะ เนาะแต่ว่ามันเป็นในลักษณะของการ คิดมุ่งหวังอยากได้หลายสิ่งอะอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้ความรักความสุขกับอยากเรียนสำเร็จอยากไปท่องเที่ยวอยากไปอยู่ในธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนคุณคิดหวังอยากได้หลายเรื่องนะช่วงนี้นะคะ อืม Two of Cups เนี่ยเลิกเศร้าได้แล้วความรักกำลังจะเข้ามาเนี่ยรักดีๆกำลังจะเข้ามารักที่เป็นแบบ คู่ด้วยเป็นคู่แท้เป็นคู่ของคุณอ่ะเขากำลังจะเข้ามาอยู่ในตกตำแหน่งอนาคต จากนี้ไป ไปอีกหนึ่งเดือนหนึ่งถึงสองเดือนคุณกำลังจะได้เจอเจอคนที่เป็นคู่แท้ของคุณนะคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขคนคนที่คุณรอ คนที่เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณนะคุณกำลังจะได้เจอเขานะ อืม คนที่แบบอยู่แล้วนำพาชีวิตเราไปสู่ความสุขความสนุกความร่าเริงความรื่นเริงในชีวิตน่ะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของกัลยาณมิตรก็ได้ถ้าเราไม่ได้คิดถึงเรื่องของการอยากมีความรักอยากมีคู่เนาะคุณอาจจะได้เจอเจอกับกัลยาณมิตรคนที่จะนำพาชีวิตเรา ไปในทางที่ดีขึ้นนะเออ Six of Six of Wands อืมคุณกำลังจะประสบความสำเร็จ Six of Wands เป็นลักษณะของไพ่ Victory Card เนอะความสุขความสำเร็จ ชัยชนะคุณกำลังจะมีชัยชนะโดยเฉพาะในเรื่องของงานจากการที่คุณแบบฝ่าฟันมาเยอะหลักต่อจากเนี้ยชีวิตของคุณกำลังจะสำเร็จคุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานของคุณจะก้าวหน้ากำลังจะได้มั่นคงเข้มแข็งขึ้นในเรื่องของงาน งานดี ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้สำเร็จสักทีในเรื่องของงานนะคะดูซิอะไรโผล่มา Nine of Swords งานสำเร็จแต่ว่ามันก็ต้องผ่านมาจากอุปสรรคเนาะ อุปสรรคอาจจะมาจากคนที่อายุ น้อยกว่า อายุพอๆกับคุณเหมือนเขา อืมเหมือนเหมือนคุณกำลังจะเจอเจอกับคนที่อิจฉาริษยาก็เป็นไปได้นะคนที่ มีอีโก้อะมี คิดคิดไม่ค่อย เขาเรียกว่าอิจฉานั่นแหละเอออาจจะอิจฉาในความสำเร็จของคุณอิจฉาในความสุขที่คุณมีที่คุณเป็นที่คุณเนี่ยกำลังจะได้เงินกำลังจะได้ความรักกำลังจะสำเร็จเนี่ยเหมือนแบบ มีคนอิจฉาอยู่ข้างๆอ่ะเออก็ต้องระวังคนที่อายุน้อยกว่าเนาะ หืม The Chariot Chariot เป็นลักษณะของ ไพ่ประจำราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทาง เดินทางไกล เดินทางไกลใกล้ก็ได้ หรือ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้พบเจอกับคนในเครื่องแบบ คนในเครื่องแบบ คนที่สุภาพ อาจจะเป็นทหารตำรวจ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการขนส่ง การเดินทาง ต้องเดินทางบ่อยๆ เนี่ยคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เจอเขา หรือช่วงนี้ ยวดยานพาหนะของเรามีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย มีเรื่องให้ต้องระวัง การมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง จะไปไหนมาไหนก็ตรวจตาดูยวดยานพาหนะให้ดี อาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยทำให้เกิดความล่าช้าในเรื่องของการเดินทาง เนาะ หรือ อาจจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการเดินทาง เช่น เราจะต้องไปเสียภาษี จะต้องไป เอารถเข้าอู่อะไรประมาณนี้นะคะ เนาะ หรือโชค เนี่ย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 โชคที่คุณ ที่คุณจะได้อาจจะมาจากทะเบียนรถก็ได้ เนี่ย ทะเบียนรถสีแดง เนี่ย จะนำโชคมาให้คุณก็ได้นะ เงินก้อนใหญ่ที่กำลังจะเข้ามา ไปสิ Page of Wands ใครที่รอข้อมูลข่าวสารในเรื่องของ การทำงาน คุณเหมือนจะได้ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ได้ไปศึกษาอะไรเพิ่มเติม ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของคุณ สิ่งที่คุณอยากรู้อยากทำมานานแล้ว คุณจะได้ทำ คุณจะได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ในชีวิตของคุณเหมือนแบบจะได้ไป ศึกษาอะไรใหม่ๆ ได้มีอิสระมากขึ้นเนาะ ในเรื่องของงานนะคะ โอเคนะคะ ส่วนใหญ่แล้วดีอ่ะ จะมีก็แต่อันเนี้ยที่ให้ระวัง ระวังคนอิจฉา ระวังคนที่แทงข้างหลัง ระวังคนที่ อืม เออมันเป็นเหมือนอุปสรรคเหมือนกันเนาะ มันเป็นไพ่ดาบด้วย มันเป็นอุปสรรคปัญหามาจากรอบข้าง อืม ก็ต้องระวังนะคะ โอเค โชคลาภกำลังมา ความรักกำลังมา สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เพียงแต่ว่าคุณเลิกน้อย เลิกน้อยใจได้แล้วในสิ่งที่มัน ไม่ตอบโจทย์ มันล้มไปแล้วก็ให้ผ่านไปเนาะ มองเข้าไปใน มองไปในสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ความสำเร็จในเรื่องของงาน ความรักดีๆ ที่อาจจะมาจากคนในเครื่องแบบอย่างที่เราบอกนะคะ หรือคนที่เกิดราศีกรกฎก็ได้ โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ ขอบคุณมากค่ะ